What's body got to do?
สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้ Khaozab พามาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันซัสโก้กับการเปิดให้บริการ เคเอฟซี แบบ Drive Thru นะครับ วันนี้จะพาไปชมภาพบรรยากาศแล้วก็ไปลิ้มรสไก่ เคเอฟซี ว่าจะมีความอร่อยมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวยังไงตามมุนแซ่บไปเลยนะครับ ซัสโก้ร่วมแสดงความยินดีเปิดบริการ เคเอฟซี ไดร์ฟทรู ภายในปั๊มน้ำมันซัสโก้สาขาวัดยายร่ม สะท้อนแนวคิด ซัสโก้ Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณได้เป็นอย่างดี
วันนี้เราก็มาเปิด เคเอฟซี สาขาวัดยายร่มนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในปั๊มน้ำมันซัสโก้บนถนนธนบุรีปากท่อขาออกนะครับ ซึ่ง เคเอฟซี แห่งนี้มีทั้งบริการ drive thru และบริการนั่งทานในร้านนะครับ สถานที่กว้างขวางสะดวกสบาย ขอเชิญทุกท่านที่ผ่านมาทางด้านถนนพระรามสองนะครับ แวะมาใช้บริการก่อนเดินทางนะครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ที่ เคเอฟซี ภายในร้านแล้ว โอ้โห ร้านแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าเนี่ยเราจะไปลองสั่งว่าวันนี้จะมีออเดอร์อะไรที่แบบน่าลิ้มน่าลองบ้างตามมาเลย
เคเอฟซี สวัสดีค่ะ
นี่ได้มาแล้วครับกับ เคเอฟซี The Box Set Alright เป็นเซตแบบสุดคุ้มมาก ๆ ก็จะประกอบไปด้วยข้าวยำไก่แซ่บเสิร์ฟมาพร้อมกับไก่กรอบนะครับ แล้วก็นักเก็ต สอง ชิ้น แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับ น้ำดื่มแบบ refill นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม อร่อยแล้วก็สะดวกสบายมาก ๆ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ย่านนี้นะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันซัสโก้ถนนธนบุรีปากท่อขาออก จะเป็นแบบ drive thru หรือว่านั่งกินที่ร้านก็อร่อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ข่าวแซ่บหมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวแซ่บๆที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามนะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ